สวัสดีครับ รีวิว Nissan Big-M นะครับ ทะเบียน 1ขอไข่ 8380 กรุงเทพมหานครนะครับ คันนี้เป็นรถปี 1990 นะครับ เป็นรถแวนภาษีเต็มนะครับ ยกสูงมานิดนึงนะครับ ขับง่ายขับสนุกขับลุยได้เลยครับ สีสันยังสวยดีนะครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ โดยรวมไม่น่าเกลียดเลยครับ มีราวเหล็กบนหลังคาให้ด้วยนะครับ ล้อแม็กขอบ 15 ยาง Falken นะครับ ทดสอบขับมาประมาณ 100 กิโลปกติดีนะครับ น้ำไม่ดัน ความร้อนปกติ แอร์เย็นด้วยครับคันนี้ ด้านในนะครับ แผงประตูนะครับ คอนโซลพวงมาลัย แบบนี้นะครับ เครื่องเป็นดีเซลนะครับ TD25 ปิดแอร์ก่อนนะครับ สตาร์ทให้ดูนะครับ ปิดแล้วนะครับ แอร์เย็นๆเลยครับ เบาะหลังฮะ เปิดเครื่องให้ดูครับ กระจังหน้าสวยนะครับ เงาวับเลยครับ มีไฟเลี้ยวมุมตรงนี้ไม่อยู่นะครับ เครื่องยนต์ TD25 นะครับ ภาษี 65 ไม่ขาดต่อนะครับ เอกสารชุดโอนครบนะครับ ตัวถังดีนะครับ อันนี้ยางนะครับ ล้อเป็นแม็กลายดาว 5 ก้านนะครับ ยางดอกยังดีนะครับ ปีเก่าหน่อยแต่ดอกยังดีครับ 5 เกียร์นะครับ แอร์เย็นเลย ปัดน้ำฝนทำงานได้นะครับ ช่วงล่างดีเบรกดีเลยครับ พวงมาลัย power นะครับคันนี้ รถ5เกียร์ขับได้ทุกเกียร์ปกติไม่มีหลุดไม่มีเด้งเลยนะครับ เดินทางไกลสบายครับแอร์เย็นหนาวขับได้ปกติเลย ไอเสียงกุ้งกังกุ้งกังตอนนี้ที่ได้ยินอาจจะได้ยินนะครับเป็นเสียงพวกดินที่ผมเข้าไปลุยเล่นมาเมื่อกี้ มันดีดใส่ซุ้มล้อบังโคลนนะครับ เดี๋ยวจะล้างให้อีกทีนะครับ ถ้าชอบติดต่อได้นะครับรถยนต์ Nissan Big-M คันนี้ปี 1990 เอาไปทำรถบ้านเอาไปทำรถแคมปิ้งเอาไปลุยเอาไปจ่ายตลาด ได้หมดเลยครับ สวัสดีครับ